ใหม่เจริญปุระ ย้อนเล่าวีรกรรมเด็ด พร้อมเล่าโมเมนต์หวานจากแฟนคลับกลายเป็นแฟน อีกหนึ่งดาราสาวยุค เก้าสิบ มากฝีมือที่โลดแล่นในวงการมานานสำหรับใหม่เจริญปุระ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเรื่องราวในชีวิต และความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ ช่วงฮอตของตัวเองในรายการ Club Friday Show งานนี้ใหม่เจริญปุระขอจัดเต็มแบบชุดใหญ่ทั้งเรื่องของความเจ้าชู้คุณแม่ดุมากไม่ยอมให้มีความรัก จึงต้องหนีออกจากบ้านเพราะคลั่งรักหนักมาก ฮอตมากกับเรื่องราวเรื่องความรักที่เห็นกันอยู่ตลอด ขอถามตรงๆเลยว่าใหม่เจริญปุระ เป็นคนเจ้าชู้ไหม ไม่ หัวเราะ เคยคุยกับคนทีละหลายๆคนไหมเยอะที่สุดกี่คน เคยค่ะ ยิ้ม ประมาณสี่คนค่ะ ไม่ได้เจ้าชู้นะคะ เขามาเอง มีครั้งหนึ่งใหม่เจริญปุระหนีออกจากบ้าน ใช่ค่ะ เพราะด้วยความที่คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และก็ดุสุดๆดุเหมือนเสืออันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้แล้ว เราก็เพิ่งอายุสิบห้า คุณแม่ก็จะแบบอย่ามายุ่งกับลูกฉัน คือมันเคยมีแบบเราขับรถออกมาเนอะ มันเป็นซอยแล้วพอขับออกมาเราเห็นเป็นรถเบนซ์ไกลๆเราก็อุ้ย หน้าคล้ายแม่มากแล้ว จากนั้นแม่ก็ขับผ่านไป ซึ่งเราตัวแข็งอยู่ในรถคือช็อกมากที่แม่ออกตามหา แล้วจากนั้นใหม่ร้องไห้ทุกวันร้องจนเพื่อนถามว่ากลับบ้านไหมถ้าร้องขนาดนี้อย่ามาเลย มีบ้างไหมในความรักที่เข้ามาที่บางคนสามารถจะเข้าเส้นความกลัวของใหม่เจริญปุระได้ คนนี้ก็ perfect แทบจะทุกอย่างเรียกว่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วก็ขอเราแต่งงานตั้งแต่อาทิตย์แรกที่รู้จักกัน แต่พอเราได้ยินคำว่าแต่งงานก็กลัวเลย เริ่มแบบคือมากันดีๆ เราก็เริ่มแบบจะใช่เหรอ เป็นไปได้เหรอถึงเวลาเห็นเขาทำแบบนั้นแบบนี้คือเหมือนเราไปจับผิดเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว ถึงขั้นเอาดวงไปดู ไปดูดวงเขาก็บอกว่าใหม่เป็นคนที่ไม่แต่งงานจะดีกว่า มาวันนี้เรามีคนที่น่าจะเรียกว่าเป็นคนรู้ใจและเป็นคนที่อยู่ข้างๆแบบไม่ต้องกลัวใดๆอีกแล้ว เรา bye bye แฟนคลับเขาก็ยืนอยู่ใหม่ก็ชอบก็ให้พ่อมาขอนะมีหยอด จากแฟนคลับมาเป็นแฟนครับได้อย่างไร ใหม่เขิน ถามอีกนิดหนึ่งใหม่จะทำอะไรเองไม่ได้แล้ว เพราะนิดทำให้ทุกอย่าง ใช่ค่ะ ใหม่ก็เลยต้องเรียกเขามาคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า นิดใหม่ใกล้เป็นแง่ออยแล้วนะใหม่ โง่มาก ทำอะไรเองไม่เป็นเลยสังคมออนไลน์ก็ไม่ได้ สั่งแก๊ปก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าในความโชคนั้น คุณทำให้ทุกเรื่อง